สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพิจิกและลัคนาพิจิกครับ เนื่องจากในเดือนนี้นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะมีการ โคจรย้ายราศีต่างๆนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็จะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันอะไร กระทบกับดวงชะตานะครับ ทั้งดีทั้ง ต้องระวังเรื่องใดบ้างนะครับ เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์เอาไว้ให้แล้วนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลย ซึ่งเป็นเดือนที่สี่ของปีเนาะ แป๊บๆแล้วเนาะ ก็จะครึ่งปีละนะครับ ในช่วงสงกรานต์เนาะ เป็นช่วงปีใหม่ไทยเราพอดี เรามาดูว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ โดยสรุปภาพรวมกันก่อน จะมีการโคจรยกย้ายราศีในเดือนเมษายนนี้ทั้งหมด ห้า ดวงนะครับ ค่อนข้างมากพอสมควรเลย แต่น้อยกว่าเดือนที่แล้วหนึ่งดวง และมีดาวพุธนั้นโคจรย้ายราศีสองรอบเหมือนกับเดือนที่แล้วเหมือนกันนะครับ เนื่องจากดาวพุธเนี่ยโคจรไว โคจรสองรอบ บ่อยครั้งนะครับ ที่ใน ในหนึ่งเดือนจะโคจรย้ายราศีสองรอบ เนื่องจากว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่ใกล้ดวงอาทิตย์และโลกนะครับ มีวงโคจรสั้นมาก จึงทำให้มีการเคลื่อนไหวเร็วนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดนะครับ คือดาวอังคาร ตอนแรกเนี่ยสถิตที่ราศีพฤษภนะครับ ในตำแหน่ง ประและราชาโชค ก็แปลว่ามีทั้งดีและเสีย ประแปลว่าไม่มั่นคงนะครับ รา ราชาโชคแปลว่าได้ง่าย หมายความว่า เหมือนราชาให้โชค แต่ไม่ได้แปลว่าราชาให้โชค มันหมายความว่าได้อะไรง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อย เพราะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว และเนื่องจากคนราศีพิจิก และลัคนาพิจิกมักเกิดมาเนี่ย เหนื่อยยากลำบากนะครับ ใครที่มี คือใครที่ยังไม่ ไม่ถึงจุดอิ่มตัวเนี่ยถือว่าดีเลยในช่วงเนี้ย เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่ทำอะไรได้ง่ายๆ ไม่ต้องลงแรงมากจนเกินไป แต่ได้รับผลประโยชน์ แต่มันจะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความขยันเราด้วยนะครับ อยากได้มากต้องทำให้มากด้วย เพราะว่ามันจะทวีคูณทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้น เพราะกลุ่มกับดาวราหูเป็นคู่ธาตุลม ดังนั้นเนี่ยหมายความว่ายิ่งมุ่งมั่นพัฒนาการทำอะไรก็ตามแบบขมักเขม้นเนี่ยนะครับ ขยันขันแข็งเนี่ยจะได้ดีมาก เพราะดาวราหูเป็นตัวคูณนะครับ ไม่ใช่บวก คือแบบ คือ อยากได้เท่าไหร่คือใส่แรงเข้าไปเลย ใส่ความมุมานะพยายามเข้าไป ทุกอย่างก็จะได้เร็วนะครับ ก็ เหมือนที่เคยบอกว่าพระพุทธองค์นะครับ ที่ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณได้ เนื่องจาก ดาวราหูนี่แหละเป็นตัวกระตุ้น เพราะว่าการที่เราลุ่มหลงในสิ่งใด เราก็จะแบบไปสุดๆในสิ่งนั้น แล้วเราก็ได้ ผลค่าของมันอย่างที่ดี แต่ต้องทำดีได้ดีนะครับ ทำชั่วได้ชั่ว หมายความว่าถ้าคิดดีทำดีก็ได้รับผลที่ดี แต่ถ้าเปิดทำผิดคิดร้ายก็ได้ผลที่มันร้ายๆกลับมาด้วยนะครับ มันเป็นกฎของจักรวาลต้องระวังนะครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเนาะ ทีนี้ ต่อไปจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับในช่วงกลางเดือนช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเข้าสู่ราศีเมถุนอันเนี้ย ไม่ได้ง่ายแล้วนะครับมันจะต้องเอ่อมีการ action บ้างนะครับเนื่องจากดาวอังคารสถิตในราศีเมถุนเนี่ยเป็นธาตุลมปลายธาตุหมายถึงการที่ มันอยู่ในเรือนพุธนะครับเหนื่อยปากเหนื่อยพูดนะครับเหนื่อยเหนื่อยปากหมายถึงว่าต้องพูดต้องสื่อสารต้องเจรจาเพราะดาวพุธเนี่ยครอบคลุมถึงการสื่อสารและรวมถึงการเข้าสังคมด้วยจะต้องมีการเข้าสังคมถึงจะได้ผลประโยชน์จะต้องมีการเอ่อเขาเรียกว่า จะต้องมีการพูด ถึงจะได้เงินได้ทอง ได้โชคได้ลาภจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์ได้โชคได้ลาภนะครับอยู่เฉยๆไม่ได้นะและต้องทำด้วยเพราะดาวอังคารแปลว่าดาวธรรมอยู่ในเรือนพุธแปลว่าต้องใช้สตินะครับอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ราศีเมษธาตุไฟต้นธาตุนะครับเป็นตำแหน่งอุดและมหาอุดนะครับในเดือนนี้ในการโคจรย้ายราศีดวงที่สามในวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คือพูดง่ายๆว่าสงกรานต์พอดีก็ราศีเข้าสู่ราศีเมษนั่นแหละนะครับทีเนี้ยมันคือความร้อนแรงในทั้งดวงชะตาและ ตัวเราด้วยทั้งสิบสองราศีเขาจึงต้องมีการเล่นสาดน้ำกันไงครับเพราะว่ามันร้อนแรงในจิตใจมันแบบว่าอ่ะผ่อนคลายอ่ามีการสาดน้ำก็อารมณ์เย็นขึ้นสนุกสนานกันไปอะไรแบบนี้มีเทศกาลตัวนี้มาเบรกให้เราเนี่ยรู้สึกว่า ความคือได้ผ่อนคลายบ้างอะอะไรแบบนี้เนาะครับก็อีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะมีการเปิดเมืองขึ้นแล้วก็อนุญาตให้เล่นน้ำสงกรานต์ได้อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เรานั้นสามารถปลดปล่อยเรื่องของความเครียดความกดดันได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ อืมทีนี้ก็จะทำให้ตัวเราแล้วก็เศรษฐกิจขยับขยายไปด้วยอะไรแบบนี้ก็ถือว่าดีในขอโทษนะครับดีในหลายๆแง่หลายๆมุมเนาะทีนี้ คนราศี พิจิกเนี่ยแต่ดาวอังคารอยู่ในภพมรณะนะครับก็มีดีมีเสีย ตนุมรณะนะครับหมายความว่า เอ่อจะมีการสูญเสียในเรื่องของคำพูดนะครับคือรับปากใครแล้วอาจจะไม่ได้ ทำตามหรือมีเรื่องเสียหายเรื่องของคำพูดต้องระวังบอกแล้วว่าอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วในเรื่องของการกระทำนะครับแล้วก็คือมันอยู่ในเรือนพุธแปลว่าปากเร็วปากไวนะครับคือบางทีไม่ทันได้คิดพูดออกไปเลยทันทีนะครับคนราศีพิจิกเนี่ยมักจะเป็นคนที่พูดขวานผ่าซากอยู่แล้วอันนี้คือเป็นดวงในดวงชะตาเลยนะครับส่วนมากนะไม่ใช่ทุกคนเออคือไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรนี่แหละแต่ว่าพอเวลาพูดพูดแรงพูดคือ คือดาวอังคารเป็นดาวแห่งความมุอ่าเขาเรียกว่าหุนหันพลันแล่นแล้วก็มุทะลุดุดันจึง เมื่อไปอยู่ในเรือนพุธมันมักจะเป็นการที่อ่า พูดแล้วมันเชิงกับการก่อการเป็นวิวาทอะไรแบบนี้ครับก็แต่เราไม่รู้สึกอะไรนะเราไม่ได้อะไรนะแต่ว่าบางทีพูดออกมาแล้วมันคือพูดตรงพูดแรงกลายเป็นว่าคนอื่นรับไม่ได้อะไรแบบนี้ต้องระวังมากๆเพราะเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นคนแบบนี้แต่คนอื่นรับไม่ได้กับสิ่งนี้ดังนั้นเนี่ยเราต้องปรับครับ ค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆจาเนาะอะไรแบบนี้ ทีนี้ เรามาดูในลักษณะของภาพรวมอื่นๆบ้างนะครับในเดือนนี้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็คือดาวพุธนะครับโคจรย้ายราศีดวงแรกเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วนะครับ เข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โคจรรวดเร็วเนี่ยหมายถึงดีอย่างเสียอย่างดีหมายถึงคิด คิดเร็วนะครับมีการ คิดออกคิดได้เร็วอะแต่ว่าแล้วก็เป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วเอาตัวรอดได้แต่ข้อเสียหมายความว่าคิดเร็วมักจะทำเร็วด้วยมันส่งเสริมดาวอังคารนะครับ คือหมายความว่าคนเราเนี่ยปกติเนาะพอคิดปุ๊บทำเลยมันเป็นเรื่องแบบนี้ครับแต่ว่ายกเว้นใครที่มีดาวรอบคอบในดวงชะตาสูงมากหมายถึงว่าได้ตำแหน่งดีมากอันแบบนี้ก็จะแปลว่า คิดก่อน นึกก่อนแล้วค่อยพูดแล้วค่อยทำผมเนี่ยเป็นคนอายุตัวอย่างเลยตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ดาวอังคารเด่นมากแต่ ไม่ได้ตำแหน่งนะแต่หมายความว่าเออคือเขาเรียกว่าอะไรตนุเศษอ่ะมันเป็นดาวอังคารหมายถึงอารมณ์เนี่ยร้อนเร็วมากแรงมากแต่เป็นคนที่ไม่แสดงออกมาคือคนที่คือดาวพุธดีเป็นพุธเป็นเกษตรหมายความว่ามักจะเป็นคนที่คิดก่อนพูด แต่เวลาพูดออกมาบางทีร้อนแรงเหมือนกันแต่ก่อนกรองแล้วนะคือคือบางทีอ่ะเราเป็นคนที่อารมณ์ร้อนและแรงมากกลายเป็นว่าบางทีอ่ะเราพูดออกมาเนี่ยคือเวลาพูดในคลิปเนี่ยจะดูเหมือนกับ ไม่ได้อะไรใช่ไหมเหมือนกับว่าผมเป็นคนไม่ได้รุนแรงไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตามจริงอ่ะเป็นคนที่เวลาด่าก็ด่าเจ็บนะเป็นคนที่ด่าแบบเสียดทิ่มแทงคือเหมือนแบบมีดโกนอาบน้ำผึ้งอะไรแบบเนี้ยเป็นลักษณะนั้นเลยนะครับคือด่าแบบเหน็บแนมด้วยแรงด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนว่าผลประโยชน์ของเราคืออะไรและเราทำไปมันได้อะไรอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นคนคิดมากอ่าคิดก่อนที่จะพูดดังนั้นเนี่ย ดาวอังคารอยู่ในเกณฑ์ของดาวพุธดังนั้นเนี่ยดาวพุธจึงเด่นกว่าก็ทำให้เราเนี่ยคิดก่อนจะทำอะไรก่อนจะพูดอะไรอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตรงนี้ถ้าใครมีลักษณะเนี้ยก็จะดีก็หมายความว่า จะฉุดให้ดาวอังคารนั้น น้อยลงและเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องของความรุนแรงนะครับก็เพราะว่า เนี่ยคิดก่อนทำทุกครั้งอะไรแบบนี้จึงไม่เป็นคนไม่ค่อยมีเรื่องมีราวกับใครอะไรแบบนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นลักษณะนี้ต้องขออภัยนะครับที่ แชร์ประสบการณ์แต่ว่าอยากให้เราเก็ตและเห็นภาพจะได้รู้แล้วก็เตือนสติด้วยเนาะ ทีนี้ดาวศุกร์นะครับดวงที่สองจะมีการโคจรย้ายราศีจากราศีมีนที่ได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดสูงสุดในรอบปีเนี่ยเข้าสู่ราศีเมษได้ประแทนนะครับประหมายถึงงอนแง่นไม่ค่อย เอ่อเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะเต็มเม็ดเต็มหน่วย ผลที่ได้นะครับก็คือ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนสงกรานต์เนาะ ประเนี่ยหมายถึงการไม่มั่นคงสักเท่าไหร่นะ ในภพอริซะด้วยนะครับ แต่ก็ดีหมายความว่า เอ่อ มันไปเบรกให้ปัญหาอุปสรรคเนี่ยไม่ค่อยดี อ่า ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วย หมายความว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ยเล็กๆน้อยๆย่อยให้มันเล็กลง กลายเป็นว่าเราจะไม่เจอปัญหาที่รุนแรง อ่ะ ข้อดีไปเลยนะครับ ถือว่าดีไปเลย ก็กลายเป็นว่า ตัวเราเนี่ย อ่า แต่มาจากภพวินาศด้วยนะครับ หมายความว่า เออ ปัญหาหรือสิ่งต่างๆเนี่ยทำให้เราไม่เดือดร้อนมากจนเกินไป ก็ อ่า เหมือนกับว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ มาแบบไม่สม่ำเสมอด้วย อ่ะ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีพอสมควร ทำให้เราค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขได้ทีละปมทีละเปราะ อ่ะ ข้อดีไปเลยเนาะ ต่อไปดาว อาทิตย์เนี่ยนะครับ ขึ้นสู่ ตำแหน่งสูงสุดบอกไปแล้วเนาะ ก็มีความร้อนแรงในตัวสูงนะ หมายความว่าระวังเรื่องของการร้อนอกร้อนใจ คือหมายความว่า มันจะไปเสริมดาวอังคารเนี่ยที่อยู่ในภพมรณะ หมายความว่าถ้าเราทำอะไรด้วยความร้อนแรงเร็วเนี่ย ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ตนุมรณะหมายถึงว่าทำตัวเองให้เกิดเรื่องเสียหายได้ด้วย อันนี้คือข้อเสีย แต่ข้อดีหมายความว่าเป็นตัวเปลี่ยนแปลง หมายความว่าเราจะเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการงาน การเงินความรักอะไรได้หมด แต่เปลี่ยนไปทางที่ดีนะ หมายความว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองนะครับ คือมันเหมาะกับการที่เรานั้นจะเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มันดีขึ้น แต่ว่ามันก็แฝงมาข้อเสียด้วย ถ้าเรา คิดเลือกทำ ไปผิดทาง ถ้าเราทำถูกทางมันก็จะพลิกผันไปในทางที่ดี เออ มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็พยายาม มีสติก่อนสตาร์ทนะครับ ไม่ได้แปลว่าสตาร์ทรถอย่างเดียว แต่มันแปลว่า ทุกอย่างที่เริ่มต้นใหม่เนี่ยต้องคิดก่อน ต้องวางแผนก่อน แล้วทุกอย่างจะดีนะครับ จำเอาไว้ลักษณะนี้คือหมายว่าพกสติไปด้วย ทุกอย่างจะดีเอง จะแก้ไขได้และเอาตัวรอดได้แน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดู ดาวดวงสุดท้ายคือดาวพุธเนาะ โคจรย้ายราศีเข้า สู่ราศีพฤษภในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่อนปลายเดือนเนาะ ก็ ระวังเรื่องของคดีความนะครับ พุธราหูคู่คดีความ และพูดแบบ เชื่อถืออะไรไม่ได้เลยนะครับ ในเดือน ในเดือน เอ่อ เขาเรียกว่า เดือนหน้าแล้วกันเนาะ เพราะว่า ยี่สิบเก้า เมษายนเกือบจะหมดเดือนละนะครับ คือตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ย ได้ยินอะไรมากรองก่อนนะครับ อย่า อย่าแบบพอ action อะไรมาปุ๊บ reaction กลับไปอย่างนั้นเลย กลายเป็นว่าไม่ทันได้กลั่นกรองเนี่ย กลายเป็นว่ามันหมิ่นเหม่กับการเป็นคดีความ คือไม่ได้หมายความว่ารุนแรงอย่างเดียวนะครับ คือหนึ่งละการวิวาทนะครับ เพราะตนุมรณะระวังเรื่องของความเสียหายที่เกิดจากตนเอง เราอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะให้เกิดเรื่องแบบนี้ อย่างเช่น การแชร์อย่างเงี้ยครับ หมายถึงว่า แชร์อะไรมาก็ไม่รู้คือแบบพอเราเห็นเออเราเห็นด้วยแชร์ทันทีโดยที่ไม่ได้กลั่นกรองว่าสิ่งที่เราแชร์ไปเนี่ยจะเกิดเรื่องเดี๋ยวนี้เขามีลักษณะของการที่เอาผิดในการแชร์เยอะมากนะครับต้องระวังนะอย่าว่าแค่แชร์เฉยๆมันไม่ได้อะไรเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเขาเอาผิดเรื่องของคนแชร์ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นกฎหมายของคอมพิวเตอร์เนาะเขาเรียกว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องระวังศึกษาให้ดีแล้วก็อย่าร้อนแรงในการทำอะไรเด็ดขาดกลั่นกรองดีๆที่มาที่ไปคืออะไรเพราะว่า ถ้าจะแชร์แชร์ในลักษณะของกลุ่มลับดีกว่าเพราะว่าถ้าเขาสืบมาว่าเราเป็นคนแชร์เนี่ยเราโดนนะครับต้องระวังตรงจุดนี้อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วก็ที่เราเห็นกันบ่อยๆทำกันบ่อยๆการคอมเมนต์เหมือนกัน พยายามคอมเมนต์ในสิ่งที่มีสาระโดยเฉพาะจุดนี้มันมันอันตรายที่สุดนะครับก็ต้องระวังเรื่องของเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างโดยรวมนะครับเดือนเมษายนเนี่ยไม่ได้ร้ายซะทีเดียวนะมันร้ายแค่รายเดือนเท่านั้นนะครับเพราะว่าดาวเสาร์ไม่ได้ให้โทษนะครับเพราะยังอยู่ในตำแหน่งที่ สังคมอยู่นะครับหมายความว่า มั่นคงเรื่องของสังคมนะครับแต่ต้องไปแบกภาระเล็กๆน้อยๆแต่ได้ดีในระยะยาวนะครับอดทนอดกลั้นอดออมนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็อยู่ในภพพันธุเนาะ ก็ดีอีกไม่ได้เสียดังนั้นเนี่ยดาวรายปีเนี่ยไม่ได้ให้ผลที่ร้ายนะครับแต่รายเดือนเนี่ยอาจจะมีร้ายบ้างดังนั้นเนี่ยอดทนหนึ่งเดือนก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ